สวัสดีค่ะ ไม่ทำอะไรเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีวัน วันอังคารที่ยี่สิบเก้านะคะ สวัสดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆถักทุกท่านนะคะ วันนี้คุณสุมาในในในชุดสีชมพูชมพู <laughs> นะคะชมพูคุณสุมาในชมพูไทยลื้อนะคะ มาชมพูไทยลื้อนะคะผ้าเสื้อแขนกุด ตัวเดิมเนาะตัวเดิม ตัวเดิมแล้วก็ใส่กับ อ่าไทยลื้อสีชมพูนะคะชมพูตีนม่วงนะคะโอเค วันนี้คุณสุก็ <laughs> อย่าให้กระไรเลยฝนตก ฝนตกค่ะฝนตกไปปล่อยๆนะคะอยากร้อนมากนะคะเมื่อวานก็ตกตอนเช้านะคะวันนี้ก็ตกนะคะคุณสุก็ได้ดอกไม้ที่เพื่อนๆในกลุ่มเราถักนะคะ สุก็อุดหนุนกันนะคะสองอันสีชมพูนะคะสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะปรากฏว่าสีม่วงแกะออกมา อ่าเพื่อนเพื่อนที่เข้ามา เล่นมามาถักเล่นที่บ้านนะคะ น้องๆเขาเห็นเขาเลยขอซื้อ <laughs> ขอซื้อต่อ ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเอ๊ะคือที่คุณสุใส่เพราะคุณสุต้อง ทำ ทำเชิงเชิงธุรกิจหมายว่าติดผมให้มันดูดีเพราะว่าคุณสุเป็นคนขี้เกียจหวีผมใช่ไหม คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้หวีก็คือรวบตอนตื่นนอน <laughs> คือยังไม่หวีผมคุณสุเป็นคนที่ขี้เกียจสระผมขี้เกียจหวีผมอะไรประมาณนี้เนาะตามวัยของเราคน ผู้สูงวัยจะขี้เกียจทำผมเนาะ ไม่รู้เป็นไรนะคะคุณสุก็จะตัดแค่ปะบ่าเพื่อนรวบได้แค่นั้นเองนะคะคุณสุก็ใส่ดอกไม้ให้มันดูดีแค่นั้นเองให้ดูเหมือนปิดความชั่วร้ายที่มันดูกระเซิงกระเซิงหน่อยก็แค่นั้นเองคุณสุไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่า <laughs> เขาเห็นเขาก็ขอซื้อเนาะขอซื้อคุณสุก็โอเค ขายไปร้อยยี่สิบ ซื้อมาร้อยยี่สิบห้า <laughs> ขี้เกียจทอนเหรียญห้านะคะขายร้อยร้อยยี่สิบนะคะขาดทุนห้าบาท <laughs> ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะเนาะ ก็โอเค สิ่งไหนที่มันไม่ใช่ธุรกิจเราหรือว่าเป็นงานของเราคือเราก็ไม่อยากค้ากำไรอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ คุณสุก็จะมาพูดถึงผ้าถุงที่ใส่หุ่นแล้วนะคะคุณสุแต่ง คือแต่งตัวให้นางนะคะพี่น้องสองพี่น้องเนี่ยนะคะคุณสุเรียกสองพี่น้องแล้วกันนะคะ อ่าพอดีคุณสุถักเสื้อสีม่วงนะคะเสร็จอันนี้คือตัวใหม่นะคะไม่ใช่เสื้อคุณสุนะ <laughs> เดี๋ยวคนคิดว่าเป็นเสื้อคุณสุนะคุณสุถักเสร็จเมื่อเมื่อเช้านี้ค่ะเมื่อเช้านี้เนาะเดี๋ยวให้ชมนะคะเดี๋ยวให้ชมเนาะ นะคะ ใส่ก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะเป็นลายเกล็ดพญานาคนะคะคุณสุก็ทำ รู้สึกอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณสุทำเจ็ดเจ็ดขาฝั่งนี้ทำแปดขา <laughs> ทำไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสุทำทำแปดขามันดูใหญ่คืออนาคตฝั่งนี้จะได้ลือนะฝั่งนี้พอดี <laughs> อนาคตฝั่งนี้จะได้ลือนะคะเพราะว่าคุณสุจะทำแค่เจ็ดขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณสุทำด้านหลังเจ็ดขานะคะนะคะ คุณสุทำด้านหลังเจ็ดขานะคะเจ็ดขานี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดนะคะตอนนี้คุณสุก็เลยมามองอันแรกที่คุณสุทำแปดขาคุณสุว่ามันบานไปนะคะคุณสุว่ามันบานไปคุณสุก็เลยทำฝั่งเนี้ยฝั่งสุดท้ายเมื่อเช้าเนี้ยเจ็ดขาแล้วก็ฝั่งนี้เป็นแปดเดี๋ยวคุณสุก็เหลือนะคะเหลือแป๊บเดียว <laughs> หรือแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นการทดสอบเรียนรู้ไปนะคะส่วนแขนก็เรียบร้อยนะคะ แขนก็เรียบร้อยปิดบังต้นแขนเรานิดหน่อยตัวนี้คือตัวนี้คุณสุไม่ได้เอาลงมาเยอะนะคะคุณสุเอาแค่อ่าเหมือนเหมือนเหมือนปกปก ต้นแขนเฉยๆนะคะคือจะไม่เอาย้วยลงมาเยอะนะคะ สุไม่ได้ย้วยมาเยอะถ้าย้วยมาเยอะตัวเราต้องทำตัวไหนเนี่ย เป็นสองดอกนะคะอันนี้อันนี้คือสามหนึ่งสองสาม ตามหลักคือข้างในเนี่ยต้องทำสองแต่คุณสุทำดอกเดียวเห็นไหมคะตั้งขาขึ้นมาแล้วก็ทำดอกเดียวเลยนะคะเพราะว่าคุณสุต้องการให้มันแค่เป็นพวงปิดแค่ต้นแขนอะไรเงี้ยนะคะดีไซน์เข้าใหม่อ่าตรงนี้ต้องรีดใหม่ละ สงสัยเมื่อคืนนี้ทับทับไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ทับทับไว้เนาะ แต่ถ้าใส่เข้าแขนเขาจะสวยนะคะเขาจะเขาจะอยู่บนบน อ่าบนต้นแขนแต่คุณสุใส่คุณสุใส่ให้ชมไม่ได้เพราะว่าเขาเป็น ไซส์ L นะคะไซส์ L ก็คือประมาณสักอ่าสามเก้าสี่สิบนะคะคือมันตัวใหญ่นะคะถ้าถ้าถ้าทุกคนดูว่าหุ่นก็ดูแบบไหนนะคะถ้าดึงออกก็ดูตัวใหญ่นะคะ นะ ผู้สูงวัยก็ผู้สูงวัยเราก็ไม่ค่อยมีหน้าอกก็ อันนี้หุ่นเขามีหน้าอกมันก็จะดูพองๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะคือหุ่นเขาจะมีหน้าอก ต่ำสุดก็คือ สามสิบแปด บี อะไรอย่างนี้นะคะเขาจะทำมาตรฐานนะคะแต่ตัวเรามัน ตัวเราตัวเราผู้สูงวัยจะไม่ค่อยได้มาตรฐาน <laughs> มาตรฐานสากล นะคะส่วนส่วนส่วนหุ่นตัวพี่นี่คุณสุใส่สีบานเย็นอันนี้คือสีบานเย็นนะคะชมพูบานเย็นผ้าถุงชมพูบานเย็นนะคะผ้าถุงวันนี้คุณสุใส่ไทยลื้อทั้งสองตัวเลยนะคะไทยลื้อตัวนี้คือไทยลื้อตัวเก่านะคะยกดอกตัวเก่านะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ เป็นไทยลื้อตัวเก่านะคะตัวเก่าคุณสุเหลือหนึ่งผืนนะคะแล้วก็เหลือสีน้ำตาลอีกผืนหนึ่งนะคะสีน้ำเงินขายไปแล้วนะคะ ตอนแรกเหลือสามผืนนะคะ ตอนนี้เหลือสี่นะคะ อ่ะตอนนี้เหลือสองพอดีมองไปสวนหย่อมเห็นพี่สาวเขาไปเก็บดอกไม้เขาจะทำอะไรสงสัยนะคะสงสัยความสงสัยเยอะเดี๋ยวตรงนี้ลือนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแปดมันก็ดอกใหญ่ขึ้นมาถ้าเราทำเจ็ดมันก็ดอกเล็กมันก็ดูสวยฝ่าเนาะ เพื่อนว่าไงนะคะ หรือว่าจะทำแปดเหมือนกันถ้าทำแปดก็รื้อฝั่งนี้ค่ะทำ แปด อะไรก็ได้นะหรือสั่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าสองฝั่งไม่เท่ากันคือไม่ได้นะคะไม่ได้แต่รื้อรื้อแปดดีกว่าดูแล้วตัวแปดไม่สวยตัวเจ็ดสวยฝ่านะคะ โอเค ตัวนี้ก็คือไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะสุใส่หุ่นให้ตัวนี้นะคะใส่หนังแต่ตัวจริงเขาจะออกชมพูนะคะจะออกชมพูเหมือนผ้าถุงนะคะแต่ถ้าดูภาพเหมือนเขาออกแดงใช่ไหมคะที่จริงเขาไม่แดงนะคะเป็นชมพูบานเย็นนะคะ <laughs> ไม่คุยกันเรื่องอะไรคุยกันเรื่องนี้แหละสวยๆงามๆเนี่ยเนาะ เราคุยเรื่องอื่นไม่เป็นนะคุยเรื่องสวยงามเนี่ยคุยเรื่องอื่นไม่เป็นเนาะ เราก็คุยเรื่องงานถักเราเนี่ยเนาะ เรื่องอื่นอย่าไปคุยเลยเดี๋ยวถ้าคุยเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหานะคะ คุยเรื่องของเรานี่แหละ <laughs> แล้วเสียงฝนแล้วเพื่อนได้ยินคุณสุไหมก็น่าจะได้ยินเนาะ เพราะว่าคุณสุมีไมค์เนาะ ฝนเขาไม่มีไมค์ <laughs> เราไม่เสียงหลังคาเนาะในหลังคานะคะคุณสุใส่ลายนี้นะคะ ลายนี้นะคะไทยลื้อลายนี้นะคะเวลาตัดออกมาเขาสวยนะคะเขาสวยนะคะแต่ถ้าใครจะเอา สีนี้นะคะจองไว้เพราะสุสั่งมาห้าผืนนะคะจองไว้นะคะใครจะเอาสีนี้นะคะให้จองไว้แต่ถ้าไม่เอาก็เอาสีชมพูบานเย็นก็จะเด่นขึ้นนะคะอันนี้มันมอมอไปนะคะ แต่นี่คุณสุจะบอกว่าคุณสุมีสีไหนบ้างนะคะขอขายขอพูดเรื่องผ้าถุงก่อนไหนๆก็คุยเรื่องผ้าถุงแล้วนะคะคุณสุมีสีอ่านี่ค่ะ ชมพูบานเย็น นะคะชมพูบานเย็น ตัวจริงเขาจะชมพูนะคะแต่กล้องคุณสุไม่ค่อยไม่ค่อยจะเสถียรไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า เขาตกบ่อยนะคะเขาตกบ่อย ใช่คุณสุบอกว่าหนู กล้องคุณแม่ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวสีเหลืองเดี๋ยวสี ภาพสีไม่มีนะคะคุณสุแต่งหน้าใช่ไหมทาแก้มทาปากไม่มีสีอ่ะซีดไปหมดเลยแต่ว่าถามรู้ว่าไม่รู้กล้องคุณแม่เป็นไรอ๋อเขาบอก เขาบอกว่ากล้องไม่ได้เป็นไรมันตกบ่อย <laughs> ระบบมันรวน มันจะพังเขาว่านะตกบ่อยค่ะคือคุณสุก็เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็ร่วงนะอ่าประมาณนี้คือเหมือนกับคนทำอะไรหลายๆอย่างสมองก็นะความถี่ของสมองมันสับสับรางไม่ทัน <laughs> สับรางไม่ทันอันนี้คือสีชมพูบานเย็นสีเดียวกันก็ใส่ให้หุ่นนะคะที่จริงใส่เสื้อไม่ถูกสีนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณสุเสร็จใหม่คุณสุเลยอยากอยากให้เพื่อนชมก็แค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรก็คืออยากให้เพื่อนชมนะคะ แล้วก็สีกะปินะคะ กะปิตัวนี้สวยนะคะเพราะอะไรกะปิตีนแดงเลยสิ กะปิแต่ตีนเขาแดงนะคะ ตัวลายนี้เขากะปิเห็นไหมคะ สีกะปินี่คือสีที่ ใส่กับ ตัวชมพูกีบบัวได้เห็นไหมคะคือใส่ได้นะคะ แต่ผ้าถุงลายไทยลื้ออ่าพม่านี่เขาใช้ตะเข็บชายแดนพม่าคือเขาใส่กับเสื้อตัวไหนก็ได้เพราะเขาหลายอะฮะเขาหลายนะคะเขาก็สวยของเขานะคะนะคะเราก็ใส่เสื้อกับสีอะไรก็ได้เพราะเขาเขามีลายหลายๆใช่ไหมคะ เนาะ อันนี้คือสีกะปิตีนแดงนะคะ รู้สึกว่าสวยนะคะกะปิตีนแดงนะคะ แต่นี้ก็คือสีกะปิตีนกะปินะคะ กะปิก็มีหลายกะปินะคะกะปิเสร็จแล้วก็ตีนสีกะปิอีกนะคะ โทษนะคะคุณสุยกขาให้ดู สีกะปินะคะตีนเขาก็กะปิตัวนี้ก็ดูเรียบๆเห็นไหมคะ ดูเรียบๆดูซอบๆนะคะ ตีนเขาก็สีเดียวกันกับ เชิงเขานะคะเชิงเขาก็สีเดียวกันกับลายเขานะคะ ตอนนี้สี สีอ่า สีส้มอิฐส้มอิฐแต่ตีนแดงเห็นไหมคะ สีส้ม สีส้มนี่สวยเนาะ แล้วตีนแดงค่ะนะคะ สีส้มตีนแดงนะคะ เขาเก๋นะ เพราะถุงเขายาวต้องพับขึ้น <laughs> เราอายุมากมันแก่จะจะผอมลงเพราะว่ากระดูกเราจะก่อนแล้วก็ช่วงของกระดูกมันก็จะต่ำต่ำลงจากร้อยหกสิบก็เหลือร้อยห้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยพออายุมากไปก็เหลือร้อยห้าสิบแปดแล้วคือมันจะเตี้ยลงเรื่อยๆนะคะความสูงเราจะเตี้ยลงเรื่อยๆนะคะ จากสูงภาษาอีสานว่าสูงอัดหลาดใช่ไหม จากสูงอัดหลาดก็จะเป็นเตี้ยมอต้อว่า <laughs> ภาษาเนี่ยโอ้โหภาษาอีสานเนี่ยโอเคนะ โอเคโอเค อันนี้สีฟ้าค่ะฟ้าฟ้าสวยตรงไหนฟ้าสวยตรงที่มีตีนแดงเห็นไหมสีฟ้าตีนแดงนะคะแต่หัวเขาก็คือสีดำเพราะว่าฟิล์มเขาเป็นสีดำนะคะเห็นไหมคะ สวยมากนะคะสวยมากต่อไปคุณสุไม่พือแล้วนะคะคุณสุจะทำอย่างนี้แหละคุณสุถึงจะทำงานได้น้อยลงนะคะ ลายดอกบัวนะคะ อันนี้คือลายดอกบัวนะคะ อันนี้คือดอกบัวนะคะ เดี๋ยวจะถามคุณสุว่ามันคือลายอะไรนะคะ ลายดอกบัวขิดนะคะ ตีนแดงนะเห็นไหมฮะ ดอกบัวสวรรค์นะคะ ดอกบัวสวรรค์เนาะ บัวสวรรค์จะเป็นประมาณนี้แหละสวยๆ <laughs> ดอกบัวค่ะ เป็นลายดอกบัว เอ๊ะ ดอกอะไรคุณสุ ดอกบัวค่ะ ดอกบัวกำลังทั้งจุ่มทั้งบานนะคะ อันนี้คือ เขียวขี้ม้านะคะ ตีนเขาสีน้ำเงินนะคะ เขียวขี้ม้านี่มีจะมีตีนตีนหลายตีนอยู่แต่คุณสุที่เจ็ดค้นนะคะ มีตีนแดง มีตีนเขียวขี้ม้า มีตีนน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฟ้านะคะ เมื่อกี้ฟ้าไปแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้ฟ้าตีนฟ้าค่ะ ฟ้าตีนน้ำเงินเนาะ ฟ้าตีนน้ำเงินเห็นไหมคะ เมื่อกี้ฟ้าตีนแดงนะคะ อันนี้ฟ้าตีนน้ำเงินนะคะ คือจกจกเขาตีนน้ำเงิน <laughs> จกเขาน้ำเงิน <laughs> ขอตัดวีโอหน่อยนะคะ เพลินนะคะ เพลิน จะไม่รู้จะอัดได้